ความธรรมชาติอะไรต่างๆเขาอยู่ได้เพราะ
จังหวัดพังงาจัดกิจกรรม
ธรรมชาติที่สวยงาม
บิ๊กคลีนนิ่งเดย์ ชายหาดบางเนียง
ถ้ามีสิ่งอะไร
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายเยี่ยมสุริยาภาลุสุ ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เปิดกิจกรรมทำความสะอาด บิ๊กคลีนนิ่งเดย์ ณ บริเวณชายหาดบางเนียง อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา โดยมีข้าราชการประชาชน กลุ่มองค์กรและนักเรียนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก นายเดชากังสนันในอำเภอตะกั่วป่ากล่าวว่า กิจกรรมทำความสะอาด บิ๊กคลีนนิ่งเดย์ เป็นโครงการที่จัดขึ้นเนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศล สืบเนื่องจากจังหวัดพังงามีทรัพยากรด้านการท่องเที่ยว ทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และมีความหลากหลายของระบบนิเวศ ทั้งบนบกและในทะเล แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เดินทางมาเที่ยวเป็นจำนวนมาก ทำให้จังหวัดพังงามีรายได้จากการบริการอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยว ปีละหลายพันล้านบาท และเพื่อเป็นการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ของพื้นที่สาธารณประโยชน์ในแหล่งท่องเที่ยว โดยไม่ทำลายเอกลักษณ์ของธรรมชาติ และวัฒนธรรมท้องถิ่น จึงได้จัดกิจกรรมทำความสะอาดในพื้นที่ดังกล่าว